สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำนะครับผมช่องกานต์ชัย ลำเพลิน Official นะครับผมบรรยากาศตอนเช้าๆนะครับกับกำลังจะเดินทางนะครับมื่อนี้ห้ามาพอซูเปอร์สตาร์ครับผมสวัสดีครับซูเปอร์สตาร์
โอ้ ครับ โอ้ยบ่ทันบ่ทันเดี๋ยว
ได้ยินข่าวว่าอันถือเลขหลายบ่ซูเปอร์สตาร์
เสียใจแฮง ถึกเลขติผมถึกเลขติ
เออ
โอ้
คือ
ผมบ่รู้ตัว
คือว่าซื่อๆมา
โทษที
เอ้ากำลังเอาของมาขึ้นรถ
ครับถือบ่เลข
ฮะ
ถือบ่
บ่ คนถือเลขเขาบ่หน้าแหล่หน้ากำนั่นนี่เหรอ เอารถจอดไสนี่
รถอ่าจอดนี่นะครับจอดโดมนี่ครับ
อ๋อเออเออเอาเออลง
รถได้ดิ
ฮะ
รถจอดดิ
เอาไปไว้ร้อยเอ็ดให้น้องเอาไปไว้ร้อยเอ็ด
เอาบ่
อืม จอดเป็นเดือนพุ่นเนาะ
ย้านเขาลักรออะไรบ่
เพอเพอๆนี่สิยาวบนบังไฟพุ่น
โอ้
เพราะว่าอันงานเฉพาะเดือนนี้เด้เดือนหน้าเขาบ่ทันออกมาซื่อ
เอาติ
เหตุการณ์ใช้พูดอยู่ว่าโอ้มหัศจรรย์กันแม่ว่าโอ้หนามึงจะไปเห็นแต่หนาผู้เดียวจะนอน
ๆเป็นหยัง
ไปเห็นเธอพูดน่ะ
บ่
อืม
ว่ามหัศจรรย์ก็ไอ้วัดนะที่ว่ารูปลงน่ะ
เออเออเออ เออเออเออ
ฝนสิตกบ่นี่
ฮะ
ฝนสิตกบ่
ตกเป็นบางหม่อง
เอ้อโอ้
บางหม่องยอมๆ
แม่นอยู่
ครับผม อ่ะ อีกสักครู่ก็เดินทางครับผม เดินทางปลอดภัยนะคุณเอกเด้อ
เอ้ยครับ ไปนำกันนั่นล่ะรถคันเดียวกันคันบ่ปลอด
มันหมาน เอาคนละขั้นวันติ
เอาติคนละคันก็แล่นนำก้นกันล่ะ
อืม คอยไปกับรถเจใหญ่
เอาบ่
เจใหญ่ใจสปอร์ต
ผมก็ไปกับรถเสี่ยใหญ่คือกันครับครับผม
เสียใหญ่กันวะ สวัสดีครับคุณแม่ลำไย
สวัสดีค่ะ
โอ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวจะพาลูกๆเดินทาง
้ไปจากไหนอ่ะอยู่บ้านสามสี่มือ
โอ้เป็นหวัดไหล
แน่
เป็นหวัดเป็นหวัดร้อนอากาศร้อนจริง
อากาศร้อน
ๆค่ะ
นอนแอร์แล้วก็ออกมานอกเสร็จแล้ว
แม่นมันเลยแพร่น่ะ
อืม อืมเอาอีกสักครู่เดินทางครับผม
เดี๋ยวเดินทางเดี๋ยวพาลูกๆเดินทาง
อ่ะ อีกสักครู่เดินทางครับ
ไปหาเขามากิน้
โอ โอ้แจ้งมาดิสวัสดีครับแม่พญาสวัสดีครับพ่อพญา
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
ผุดป๊าดทางผุดกิน กินข้าวแล้วสวัสดีครับอาจารย์สวัสดีครับ
นี่ก็นี่ที่หาหมดที่กินกับเพื่อนเลยนี่
เดี๋ยวสิกินน้ำพอพญา
เดี๋ยวจะกินกับเพื่อน
ป๊าดท่านกินยังนี่
แล้วย่างครับ
มาครับกินข้าว
เจียวบองก็มีทางนั้น
ครับ
อาจารย์เบิร์ดแล้วกิน
ล่างบอกว่าเบิร์
อาจารย์อีกจะนอนไซเมื่อคืนนี่
นอนนี่แหละครับนอนทั้งรถ
เป็นจังไดแน่
นอนทั้งรถ
ปกติบ่
ฝันดีดีครับ
แน่
ใส่ผ้าแล้วนี่
ฮะ
ใส่ผ้าแล้วสามโมงนี่ไป
โปวดโป้อีหลี
เจ้าน้อยก็ได้
ใส่ผ้าสามโมงเลยเมื่อคืนนอนทั้งรถครับ
เอาเอาเอา เดินทางมวนมวนๆมื้อนี้โอ้อากาศเย็นอยู่ดอกมื้อนี้
มื้อนี้ครึมๆครับ
ครึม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 
อันเป็นกาด้วยหน่อยมันก็เอ๊ะกาเอาตั้งเมียนไว้ต้องพึ่งอะไร
อากาศครึมครึมนะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ขอฝากท้องไว้กับแม่พญาเด้อ
นี่กาน้ำร้อนน่ะเอาน้อยๆน่ะ
มื้อนี้ขอฝากท้องไว้กับแม่พญา
จ้า
คือสิอาบน้ำแล้วเนาะ
อาบแล้ว
เออ
สละตำแหน่งก่อน
วันนี้มายกโป้ให้เลยมา
ลืมบ่ตา
เป็นหยัง
ก่อนเขายกโป้ให้เลยเมียพญามาหมู่
จ้าตื่นแต่ตีสี่พุ่นน่ะ
กูน่ะ
ข้อยตื่นตีสี่ครึ่งแล้วก็บ่หลับเลย
ตื่นเต้น
บ่มันอั่นมันนอนตั้งแต่สามสองสามทุ่มนะอืม
อ้าวงวดที่แล้วซื้อหาศูนย์ซื้อหาเนี่ย ก็การใช้ประมาณที่กายรู้ว่า
อัน เอกสิร้องเพลงให้ฟัง
แค่ไหนดี
ละเขียวเอ้ย ไปใส่นอนอลายังก่อน
มันใจ
ยังก่อน
มันจะเตรียมมาแต่อุบล
เอ้ย
ท่องเนื้อท่อง
อย่าไม่นี่นะเดี๋ยว
ท่องเนื้อมาสุด
ละเขียวเอ้ย
แม่กูไป
โอ้
ข้างใน
ละเขียวเอ้ย ไปใส่นอนอลา
เออ
เอาที่สบายใจ
โอ้ มันก็สอง
คันสิไปรับเขา
มันก็สองเพลงคือสองเพลงอยู่ในเพลงเดียวกันไป
บ่ไหว เอากับมืออาชีพเนาะ
โอ้เจ้านี่ใส่เนื้อที่ประหยัดเนาะ
ละ ละเขียวเอ้ย ไปใส่นอนอลา
เออ
เอาที่สบายใจ
โอ้
ต่อให้พ่อพญาลองเนี่ยนี่
บ่สนใจเกี่ยวเลย
เอ้อพ่อพญาละเขียวเอ้ย ไปใส่นอนอลา เอาอ่าเอาที่สบายใจ
บอกว่าเกี่ยวกับเราก่อน
โอ้บ่
แล้วยังเอาเกี่ยวมาแต่อุบลยังลืมอยู่เลย
เนี่ย ลืมลืมโอ้บ่ได้บ่ได้บ่ได้แน่นี่ครับผมเอาอีกสักครู่มากินข้าวร่วมกันครับผม
มาเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่าก่อนเดินทางครับ เพิ่มพลังก่อนเดินทางนะครับเนี่ย
ฝีมือแม่พญานี่ล่ะ
ว้าว
เจ้าแจวบองว่ามาจำเนี่ย
มันยวด
มามามา
อ๋อ ปาด
เอ้ากล่องผมมาตายไปเลยเอ้าเอียงเอียง
เอาเจ้าโทรบอกกันซุ้มส่งครอบครัวนั่นไป
อ่าอาจารย์เราออกมาแล้ว
มามามา
แม่ลำเผาบ่ท่านเห็นบ่ท่านได้โทรหาเราพอสิอัน
เอียงก็เอียงบริษัทเนี่ย
พี่น้องครับปาดเจ้าเจ้าเฮ็ดเองบ่
แม่นจ้า
คือมีเวลาเฮ็ดเฮ็ดแต่ตำศาสตร์
ตำมือเศร้านี่ตำมือเศร้านี่เด้อเด้อ
อย่าว่าเถอะ
เอาอีหลี
เดี๋ยวขอต้องอัน
เอาเลยเข่าก็หนึ่งมาเพื่ออยู่เด้อ
อุ้ยอืม
อ้าวโอ้ยจะมาสันจังหันวันโยมเนาะบัดนี้เนาะ
มามามา
มามาโยมมา
โอ้สีข้างล่างสวยหลายอัน
ปาด
อิหยังล่ะแม่แคบหมู
แคบแคบปลาทู
แซ่บแซ่บ
ฮะ
แคบปลาปลาทู
แคบปลาทูเอามันเป็นยังไง
จิ้มมึง
ผมก็บ่เคยเห็น
เฮ็ดหยัง
พระเจ้าเอามาฝาก
แคบปลาทู
แซ่บปลาทู
ขอบคุณด้วยค่ะ แคบปลาทู
โอ้
ขอบคุณด้วยค่ะ แคบปลาทู
อืม
จะมาฝาก
ห่วยมันแซ่บตัวละเอาน่ะ
อืม
แคบปลาทู
อันนี้อ้อมป่าจ้าอ้อมป่าพี่น้อง อ้อมป่าแม่พญาตื่นเพชรตั้งแต่ตีสี่พุ่นอ่ะ
อืม
ผู้ใดไปหาปลา
บ่ธรรมดาฮะ
ผู้ใดไปหาปลา
ไปหาเองอยู่ร้าน ร้านค้า
เว้าพื้นปลาเด้อสิบอก
แล้วมาพูดว่าพื้นปลาอีกแล้วบาปเจ้านี่
มองสิปลาหลาย มองสิปลาหลายสุดอยู่ตลาด
โอ้เป็นไงเลย
สนุกเอาสิเอาแบบใด
โอ้
อันนี้ได้บ่
หึ
ช้อนนี้ได้บ่
ของรักของนัว
เอาจักก็
ตักปลาแหลกดอกโอ้ตักปลาแดกดอก
เออเขาเขาไม่
โอ้โอ้
ญาติเขาญาติแววญาติกับกล่อง
ได้
มาพี่น้องมาอืม
โอ้บ่ตรงดอก
แซ่บนำกันครับพี่น้อง แจ่วบอง
เออ
รถนางเอกแย่มาเลยพี่น้อง
เอาสินั่งหันตีเดียวนี่
จักลูบๆค่ำๆอยู่สิไปไสมาไสก็บ่ไป
เออ เออ สวัสดีครับอาจารย์หวัง
บ่คำจังไดอันของอันของสำคัญ
ก็บอกเอาขึ้นไปเทิงสัตว์
เอาเดี๋ยวไปเทิงเทิงเดี๋ยวบัดมานี่ดีจังไปเทิง
อ่าเออ
มากินข้าวกินข้าวสวัสดีครับสวัสดีครับมาเด้อมาเด้อ
โอ้ยสิเว้านึงฟังบ่เกินนี่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ฝันว่าไปก็ไปรับกับจานใต้เลยล่ะไปก็ไปเว้าเลยล่ะ
อ่า อ่า
จานใต้ต้มปลาให้กินบ่สุกพอได้ไปซดถือหัวปลาได้จะไปหายว่าหูเมียข้าวว่าซั่น
เขาสิได้เงินตัวบ่น่ะ
เฮ้อ
เขาสิได้เงินหลายตอนนั้น
แม่นบ่
เป็น
ข้าวกูบอกเขาไปไงดวงเต่าปุ๊กกันไว้เดี๋ยวแม่งข่อยข้าวปลาจานใต้ต้ม
เมื่อคืนนี่ฝันเห็นคุ้ยเมื่อคืนนี่
อย่าว่า
แล้วข่อยกินบ่สุกขึ้นข้าวข่อยสิหักซะดอก
เอาอีหลีเมื่อคืนข่อยฝันเห็นคุ้ยเถิกไงแม่ฝันว่าได้คุ้ยเถิกไง
ฮะ
อ๋อสิได้เงินสัน
ฝน อันคุ้ยเถิกไงนั่น
ฝนสิแห้ง
ฝน
โว้ยมาแล้ว
แต่ว่าอันฝันว่ากินปลาดิบนี่คือ
เดี๋ยวเราไปจอดกัน
เขาโจกมันเขาโจกมัน
เดี๋ยวเราจอดนี่ผมไม่รู้จอดพูด
อันนี้จอดนี่ดอก
กินแล้วบ่เขาว
จอดดุมปุ่น
กินแล้วบ่
กินมันนึงนี่กินแล้วก็มานี่ถ้ากินเขียวมานี่
บ่ กินกับแม่พญาเพิ่นเป็นเกียรติศักดิ์ศรีแก่วงศ์ตระกูล
เออโอ้ยเนาะ
ได้กินข้าวกับแม่พญาเป็นเกียรติศักดิ์ศรีแก่วงศ์ตระกูลได้กินข้าวกับพระราชา
ฟังคุณรถกัน
โอ้เราว่าหยังเกาะ
จัก
จักบอกอีหยังพอกันเด้อพี่น้องมาแรงเมืองเลยครับ
โอ้ยแปดนิดนึงครับพี่น้องเอาสำหรับคลิปนี้ไว้ที่นี่พี่น้องพอไว้ในคลิปหน้า
เจ๊บองแล้วแสบเด้อ
ขอบคุณแฟนคลับที่ติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe ช่องพ่อพญาอาทิตย์ลำบน Official พี่น้องเด้อนะตามกำลังใจกันครับไปครับ
บอกว่าอย่าขนลง บอกว่าอย่าขนลง
บอกใคร
บอกว่าอย่าตายขนลงอยู่
เออ
เดี๋ยวได้ขนขึ้นก็เอาต่อบัดนี้
อืม เอาโอ้ย
เพราะว่า ปิดวงจะขนลงเธอเดียว
อืมแล้วก็พนมสวัสดีครับเสื้อออกไปแล้ววะมาบอกกันได้อพี่น้องมาแรงเมืองเลยเมืองเลยมื้อนี้ครึ้มฝนนะครับครึ้มครึ้มเป็นครึ้มครึ้มแต่ว่าบ่แดดครับ ไม่แดดนะครับ วันนี้ไม่แดดนะครับ เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ทีมงานบางส่วนออกไปแล้วนะครับ ทีมงานบางส่วนออกไปแล้วนะครับ ป๋าโดมก็จะออกไปแล้ว เอาเอกรถจอดใส่รถจอดใส่ฮะกลับใส่เอาปานนั้นมาตัวดีดีสุ่มป้าดเก่งปานนั้นบ่ฮะ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว วันนี้พร้อมแล้วข้าอยู่ดอกบะฮอนเนี่ยโดม อากาศดีๆ อากาศสบายๆ เป็นบางหมองครับ เป็นบางหมองครับมื้อนี้มาแล้วครับ มาแล้วครับ โอ้ คันเล็ก คันเล็กน่ารักกระทัดรัด จานมงกุฎมาแล้วครับโอ้เสือไปขี่อยู่สวนเนาะเนี่ยนี่เนาะฮะเข่าทาวะจานจักบาทแนวนี่แพงกว่าแนวนี่
ยี่สิบแปดสองแสนแปด
อืมของแปดซื้อไปไว้อยู่ไร่อยู่นาซั่นดอกว่า
โอ้ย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 ขี่ไปเรื่อยๆตำรวจก็มาจับซะครับ
แม่น
ก็เจ้าว่ารถการเกษตร
ไปขนของขนหยังจั่งซี้แหมอยู่
แม่นครับผู้ใดเลี้ยงงัวก็ซื้ออันเกี่ยวหญ้าใส่ผู้ใดเลี้ยงม้าผู้ใดขายม้าก็ใส่ม้าได้อยู่
อืม แม่น สองแสนกว่า โอ้ ของอิหยังนี่
ฮะ
โอ้ เข้าท่า ดีกว่าซื้อมอไซค์คันใหญ่ใหญ่เนาะ
โอ้ยมอไซค์ก็ดีครับว่าไซค์เวลามอไซค์มันตายก็เอาขึ้นหนีได้อยู่ครับ
บ่ เอาขึ้นนี่เนาะ โอ้ สุดยอดสุดยอด อะ เตรียมพร้อม เตรียมพร้อม จอดนี่เลยแม่นบ่นี่
แม่นครับคือเพิ่นสิให้
บ่ฮ้ายแหล้ว
คันให้ก็สิถอยไปอีก
อืม อ่าพี่น้องครับพอกันคลิปหน้านะครับ เตรียมตัวเดินทางก่อนนะครับผม สวัสดีครับ สวัสดีครับผม